ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ฮะ และวันนี้ครับเรายังอยู่กับค่ายแดงเหมือนเดิมครับ มันมีรุ่นนี้อะดิ 7900 XT นี่คือ Power Color ตัว Hellhound RX 7900 XT RAM 20 GB CPU ครับ วันนี้ 13 400F เหมือนเดิม 10 Core 16 Thread Turbo 4.6 ในงบ 50,000 นี่คือ 49,990 ไปกันต่อ Cyberpunk 2077 ถ้า 2K ปรับ High DLSS Balance ที่เหลือเป็น High แล้ว Ray เปิด On ถ้า 2K ยังพอไหวครับ 67 70 เฟรมอ่ะยังพอได้อยู่ อันนี้ยังพอเดี๋ยวโหลดว่าให้อยู่ 2K ประมาณ 70 เฟรม ถ้าลงมาเป็น Full HD ถ้าลงมาเป็น Full HD ครับ 90 เฟรม Full HD แบบปรับสุดเลยนะ ปรับแบบ Ray Tracing ทั้งหมดโหดมากนะ อ่ะ โอเค ตามนี้นะ ประมาณ 88 เฟรมเบื้องต้น 4K ดีกว่า FSR Balance ก่อน กราฟิกเป็น Ultra โอ้โห CPU นี่ไหวอยู่นะ 96 97 เฟรมเอาลองนึกสภาพ เมื่อวานเรา test 788 XT frame rate 2K ปรับ High ได้ประมาณนี้แหละ Setup ตรงนี้เป็น 4K ครับ เห็นไหมครับ 4K Extreme แล้วนี่คือพลังเดิมๆ พลังดิบโคตรเยอะ โอ้โหร้อยโอ้ยเยอะเยอะจริง คือแบบ 49,000นี่คือมันจบจริง ๆ นะคุณเสือครับ โอ้ย พลังดิบบ้าแล้ว 125 เนี่ย Modern Warfare 2 Multiplayer ครับ 4K Extreme เปิด FSR ที่ balance ก่อนเลย หัว เสือมึงดูว่ะ โอ้โห เหลือกินว่ะเสือ พวกกดไปแบบ กดไปเท่าไหร่อ่ะ 190หรอ โดนอะไรไม่รู้เสือ 180 190 เฟรมบ้าจัด ถ้า 2K โอ้โห 2K พวกกดไป นี่ขนาดตันนะเนี่ย 220 เฟรม เอาเถอะซื้อเถอะมันไม่แพง 120 เฟรม โอ้โห ดูดิ 2K 230 เฟรม โอ้ ยูฮู Marvel Spider-Man Miles Morales ที่ 4K 4K FSR 2.1 ที่ balance ครับ ทุกอย่างไว้ที่ High Ray Tracing ปรับ High โอ้โห แต่อันเนี้ย 4K FSR Balance 100กว่าเฟรมนี่ไม่แย่นะ 100 เฟรม ต่อไปพลังดิบครับ ปิด FSR ครับ ยังรอดอยู่นะ 4K นะครับ ยังรอดอยู่การ์ดจอ run 99 75 เฟรม 60 เฟรม ถือว่ารอด ต่อไป Hogwarts Legacy ครับ อ่ะ อันนี้ 4K FSR Balance ครับ Ultra ผมเปิดเลยแล้วนะ อุ้ย 4 อุ้ย 4 อุ้ย อุ้ย 4K ไม่ อุ้ย อุ้ย 4K 100 เฟรมเฉยเสือ ไม่แย่ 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 อันนี้ไม่แย่เลย เปิด Ray ด้วย ดูดิ อุ้ยแรง 4K 126 เฟรม เปิด Ray นะ เปิด Ray เป็น High นะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ 2K นะโห ก็สูงนะเสือ 150 เฟรมที่ถือว่าสูงนะ ต่อไป Starfield 4K ปรับ High หมด FSR 2 เปิด อันนี้แบบตอน fight เลยนะเนี่ยเสือนะ เนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้เสือ ว้าวอย่าก็กลัวก็กลัว 83 เฟรม 4K อุ้ยแรงแรง อันนี้แรง 70 80 เฟรมครับ อันนี้ผมปิด FSR นะ นี่คือพลังดิบนะ 86 เฟรม มันยิงกันได้บนยานด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอวะโหดจังวะ มันลดแล้วลงดาวได้ไหมเอามาคอเล่นได้ไหม 4K maximum อันนี้ 4K 90 กว่าเฟรม เกมโคตรหมาดูดิ นี่เห็นปะอยู่เนี้ยเจอปืนพลาสมากูไปแล้วเจอดาบดูดิ แล้วมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันยิงทีนึงดูดิพลังกูลดฮวบเลยปืนอะไรเนี่ยโคตรแรงเลยโคตรโกงเลยมันแบบหงุดหงิดเว้ย Ratchet and Clank นะแล้ว Ratchet and Clank เนาะ 4K FSR Balance ทุกอย่าง very high Ray Tracing เป็น high 4K ครับ very high ครับ Ray Tracing เป็น high ครับ FSR Balance เห็นปะประมาณนี้นะ 4K ก็เล่นได้ครับ เห็นปะ80 กว่าเฟรม เดี๋ยวอันไหนวะ Remnant 2 ได้ 4K FSR Balance ปรับ Ultra ดิ ประมาณ 80 เฟรม 4K FSR Balance เบื้องต้นนะสำหรับ Remnant 2 ครับ 4K FSR Balance 80 เฟรมครับนะ ต่อไป FiveM ครับเกมสุดท้าย 4K 4K เนียนกริบ 4K ปรับสุดอยู่คนเดียว 140 เฟรม <laughs> โอ้โห แล้ว FiveM 4K แล้วตัวใครตัวมันหรือเปล่าคุณเสือครับ 90 เฟรม คือจริงแล้วเล่นรี่ 4K ได้เลยเนี่ย เห็นปะอยู่เรเบลอยู่อะไรอะไรอย่างนี้ 120 เฟรมได้อยู่ครับ CPU ครับ วันนี้ 13 400F เหมือนเดิม 10 core 16 thread Turbo 4.6 เมนบอร์ดเนี่ย MSI H610G MG DDR4 นี่ยังอยู่ DDR4 อยู่นะ RAM 16 GB เหมือนเดิม 16 GB มา 3,200 MHz แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ย นี่คือ Power Color ตัว Hellhound RX 7900 XT RAM 20 GB นั้น Power Supply ครับ Gigabyte UD Go 850 วัตต์ 80 Plus Go Case เป็น Antec AX 90 GPU Z ครับ 13 400F 10 Core 16 Thread Motherboard ปกติครับ RAM 16 GB พอ DDR4 ภาษา2 Kingston Chip Hynix 7900 XT แล้วกินไฟ PPT 274 RAM 20 GB G DDR6 จาก Hynix 320 บิต Bandwidth โคตรเยอะ 800 GB เห็น shader มันปะตัวนี้ 5376 นะ แล้ว 49,000เนี่ยในงบใครใครงบครึ่งแสนเนี่ย คุณควรดูตัวนี้เป็นหลักเลยเว้ย แล้วผมมองว่าเครื่องเนี้ยในงบประมาณ 50,000 เนี่ย ใน iHAVECPU เนี่ยไม่มีเครื่องไหนแรงเท่าตัวนี้ ถ้าพลังดิบนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย